สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้ลุงเหวงจะพาเพื่อนๆมาทำแนวรั้วต้นไม้ครับ เพราะเหตุใดจึงเป็นรั้วต้นไม้ลุงเหวงมีเหตุผลดังนี้นะครับข้อที่หนึ่ง รั้วต้นไม้เนี่ยเป็นรั้วที่เราสร้างเองได้ด้วยมือของเราครับ ข้อที่สองนะครับรั้วต้นไม้เนี่ยไม่ใช่รั้วที่ทำมาจากโรงงาน แต่เราสามารถทำเองได้โดยไม่ต้องซ้ำแบบใครไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ของใครๆทั้งนั้นเลย ข้อที่สามนะครับพอนานๆวันนะครับรั้วต้นไม้จะกลายเป็นงานศิลปะที่มีคุณค่าที่ล้ำค่าอย่างมากเลย ข้อที่สี่นะครับคือรั้วต้นไม้นี่ต้นทุนไม่สูงนะครับแต่เราต้องเอาใจใส่ดูแลบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องครับ ว่าแล้วเราก็ไปดำเนินการกันเลยนะครับเพื่อนๆ พอได้แนวรั้วแล้วนะครับลุงเหวงก็ให้จานสารนี่ปักหลักก่อนนะครับทำหลักก่อน เพื่อที่จะกำหนดแนวให้ชัดเจน ต่อมาก็ผูกเชือกนะครับใช้เชือกเขียว เชือกเส้นสีเขียวๆสีน้ำเงินก็ได้นะครับ ผูก เพื่อที่จะดึงเป็นแนวครับ การใช้เชือกดึงเป็นแนวนั้นจะทำให้เกิดความเป็นระเบียบยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าเล็งด้วยสายตาเพราะว่าการเล็งด้วยสายตามีโอกาสผิดพลาดอย่างมากมายครับ ครับตอนนี้เราก็กำหนดแนวรั้วได้ชัดเจนแล้วนะครับถือว่าเรียบร้อยแล้วงานแนวรั้วครับ เอาเพื่อความมั่นใจจานสารตอกหลักให้แน่นๆอีกครับ งานต่อไปก็คือการเซาะร่องครับคือขุดร่อง เพื่อหยอดเมล็ดครับ ดินเดิมมีสภาพที่แข็งมากนะครับเราจำเป็นต้องใช้อีเตอร์มาช่วยในการขุดครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเลยครับ บางที่ก็ฝุ่นฟุ้งกระจายเลยเพราะว่าดินแข็งนะครับพอโดนอีเตอร์เขาก็แตกเป็นผงก็มี แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าพืชที่เรามาทำรั้วนั้น สามารถ ทนแดดทนฝนทนแล้งครับ ก็เป็นพืชพันธุ์บ้านๆเรานี่แหละครับ เดี๋ยวติดตามชมต่อไปเพื่อนๆก็จะทราบว่าเราใช้เมล็ดพันธุ์จากต้นอะไรครับ งานใช้พลังงานอย่างนี้ลุงเหวงก็ให้จานสารเป็นพระเอกต่อไปครับ สำหรับลุงเหวงก็มีหน้าที่ถ่ายภาพตัดต่อ และก็บรรยายเสียงนะครับ จะเรียกว่าให้เป็นผู้สร้างพระเอกก็ย่อมได้ครับ เอาเชิญเพื่อนๆชมเลยนะครับ มีหลายมุมให้ชมครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการ หยอดเมล็ดครับ ลุงเหวง เลือกใช้เมล็ดมะขามเทศครับเนื่องจากว่าในสวนเรามีเมล็ดพันธุ์เพราะเรามี
ห่างกันพอประมาณ หม้องละเมล็ดสองเมล็ด
ต้นแม่ของเราเองนะครับก็กินแล้วก็เก็บเมล็ดไว้ ข้อที่สองนี่นะครับมะขามเทศเป็นพืชที่ทนแล้งครับเผื่อวันไหนเราไม่ได้รดน้ำก็ยังสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ครับ ข้อที่สามนะครับลุงเหวงเห็นว่ามะขามเทศเนี่ยเป็นพืชที่มีหนามแหลมคมสามารถทำรั้วได้ดีครับ ข้อที่สี่นะครับมะขามเทศสามารถตัดแต่งได้สวยงามครับคือขึ้นรูปทรงได้อย่างสวยงามเพราะฉะนั้นจึงตกลงที่ ต้นมะขามเทศครับ งานนี้ลุงเหวงก็มาช่วยหยอดด้วยหยอดหยอดหยอดไป เรากะว่าปีนี้นะครับถ้าเกิดไม่ครบทุกต้นตามที่หยอดไปนะครับหยอดเมล็ดไป เราก็จะ ขุดต้นเล็กๆที่อยู่ใต้ต้นต้นแม่น่ะ มาปลูกเลยให้เรียบร้อย ภายในรั้วหน้าบ้านนี้นะครับ วันนี้ลุงเหวงกับจานสารสองคนช่วยกันหยอดเมล็ด มะขามเทศเพื่อทำรั้วต้นไม้ได้ประมาณยี่สิบเมตรนะครับยี่สิบเมตรนะครับไม่ใช่ยี่สิบเมตรนะครับยี่สิบเมตรก็ถือว่ารั้วด้านหน้าซีกตะวันออก ก็จบ คือทำจบภายในวันนี้นะครับ ต่อไปก็คือการดูแลบำรุงรักษาให้เขาเจริญเติบโตสวยงามต่อไปแล้วก็จะอัปเดตผลงานให้เพื่อนๆได้ชมต่อไปด้วยนะครับ เมื่อกี้ลุงเหวงพูดผิดนะครับรั้วด้านหน้าซีกซ้ายครับไม่ใช่ซีกตะวันออกนะครับซีกซ้ายครับ กิจกรรมภายในฟาร์มของลุงเหวงวันนี้ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะตะวันตกดินแล้ว จึงขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจลุงเหวงครับ